เอาครับนี่ ก็ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางกลับนะครับเนาะ
ออกเชียงขวางไปปากซันบ่ครับ
นี่ ไปครับ เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บของเรียบร้อยแล้ว นะฮะ เหลือแต่ร่องรอยนะฮะประสบการณ์นะครับ นะฮะเหลือแต่ร่องรอยประสบการณ์นะครับเนาะ เอาเดินทางกลับบ้านนะครับเอากลับทางท่าแขกนะครับเนาะ กลับทางท่าแขกข้ามทางนครพนมบ้านเฮานะครับ กับผู้ป้อมเพิ่นก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ผมก็โอเคครับพร้อมครับนะไปชุดนี้สบายสบายเพื่อฝนตกน้ำเพราะว่าท้องฟ้าบ่ได้แจ่มใสปานใดเนาะ เอาครับมาพร้อมกันครับสตาร์ทรถกลับเนาะ ไปครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ โดยเจ้าของครับ